ดิฉันคุณอรสาวาริศนะครับมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะครับสวัสดีครับเป็นไมเกรนแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณสุภาวดีสุริยะกองนะครับมีปัญหาเรื่องของโรคสะเก็ดเงินนะครับสวัสดีครับอา้าวคุยกับคุณอรสาก่อนนะครับเห็นบอกว่าเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กจำความได้สักอายุเท่าไหร่ครับที่ทราบว่าเป็นภูมิแพ้ ้งแต่เล็กๆก็จะทานยาเยอะมากทานยาอยู่เรื่อยจนทานเองเลยอะแพ้อะไรครับไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าอากาศอากาศเป็นอากาศเปลี่ยนนะคะอากาศเปลี่ยนก็จะมีอาการเป็นยังไงครับอาการอืมมันจะเป็นเหมือนจามแล้วก็น้ํามูกใสๆค่ะอ่อาฮะจะไหลตลอดเลยครับแล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ให้ให,ให้ทานยาหรือทํำยังไงครับก็ให้ทานยาเพราะ พ่อเขาเป็นเขาเป็นอะไรที่ดูเกี่ยวกับยาอ๋อคุณบอกเป็นเภสัชอะนะฮะ <laughs> เ,ปเป็นเป็นเภสัชกรนะครับ <laughs> ก็ให้ทานยานะครับค่ะ <laughs> แล้วหายไหมฮะมันก็ไม่หายนะคะมันก็จะดีขึ้นอ,อแต่พอพออากาศเปลี่ยนเปลี่ยนหรือว่าอากาศแบบขมุกขมัวผมจะตกอะไรอย่างเงี้ยเล้วก็วก,วก็จะจามอะจามจาม,จามตลอดเลยอะ พอเพราะอากาศเปลี่ยนหมายถึงว่าอากาศร้อนก็เปลี่ยนก็เป็นอากาศเย็นก็เป็นส่วนมากจะจะเย็นอ๋อจากร้อนไปเย็นจะเป็น<ะ>เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ข้างนอกเข้าห้องแอร์<ะ>ก็จะมีอาการค่ะอันนี้อพอทํางานระหว่างทํางานช่วงพักเที่ยงค่ะพอเลิกไปไปทานข้าวกลับมาเนี้ยตาแดงเป็นเลือดเลยอ๋อความดันมันขึ้นแต่เราไม่รู้ไงคะอันนี้มีน้ําตาลด้วยสิ ดันค่ะคือถ้าความดันสูงเนี่ยที่ตานี่เส้นเลือดฝอยมันจะเล็กมากๆหลอดเลือดฝอยมันแตกเพราะความดันมันสูงค่ะก็ตาก็จะแดงค่ะอ๋อก็มีมีอาการตาตาเป็นเลือดเลยเพื่อนเราก็ทักว่าไปโดนอะไรมาบอกเปล่านะเขาบอกไปดูกระจกที่เป็นแบบเลือดเหมือนไปโดนอะไรช้ำๆไปหาหมอตรวจตรวจท่านี้ยืนยันละว่าเป็นโรคความดันเขาก็ให้ยาความดันมาแล้วเขาก็ให้เราพยายามลดอาหารลดน้ําหนักด้วยครับ กลุ่มอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะมาคล้ายๆกันไหมคะอาจารย์ไมเกรนปวดหัวเครียดความดันออจริงๆเนี่ยสาเหตุใหญ่ที่สุดก็คือความเครียดแม้กระทั่งความดันเนี่ยก็เกิดจากความเครียดได้สังเกตไหมว่าเราเล็กๆเนี่ยเด็กๆไม่มีความเครียดก็ไม่มีความดัน อืมพอโตขึ้นทำงานเริ่มเครียดสะสมมาเรื่อยๆนะฮะบางคนก็มาเจอความดานอายุ40บางคนก็50 60บิอันนี้ก็แล้วแต่แต่60สินี่จริงๆก็ไม่ควรเครียดแล้วนะนะนั่นน่ะสิฮะเพราะฉะนั้นทำตัวให้ดูเหมือนเด็กแต่ก็ยังเครียดอยู่ไงห่วงลูกห่วงหลานอ๋ออย่าไปห่วงเลยฮะทำไมถึงเชื่อว่าบิมช่วยได้ก็มันมังคุดเนี่ยมันดีอยู่แล้วอะคะเราเชื่อในตัวมังคุดอยู่แล้วแล้วยิ่งของอาจารย์มีตั้งหลายตัวมันต้องดีอยู่แล้ว ทดลองมานานแค่ไหนแลครับก็ตอนนี้เป็นปีแล้วนะคะผลแรกที่เห็นกับตัวเองความรู้สึกแรกเกี่ยวกับอาการที่คุณอรสาเป็นเนี่ยค่ะคืออะไรดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่ครับตอนนี้หวัดเนี่ยไม่เป็นมาปีหนึ่งแล้วไม่เป็นหวัดมาปีหนึ่งแล้วนั่นก็แสดงว่าภูมิแพ้ใช่ดีขึ้นค่ะอ่าฮะขาไอ้เขาจามไม่สามารถอยู่ได้ละอยู่ได้ไม่ต้องหนีละไม่ต้องกลัวครับ แต่ก่อนถ้าเห็นคนไอเห็นจามเราต้องรีบหนีเลยอะเรากลัวเราติดเราติดง่ายมากๆอะคะ่ะตอืนี้็อ่อนไหวหน่อย <c oughs> ไม่อ่อนไหวต่อโรคนะฮะอ่อนไหวต่อโรค <c oughs> อาฮะ <c oughs> แล้วก็ไมเกรนก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ทานยาไมเกรนแล้วไม่ทานแล้วเพราะว่าวมันมันมีผลพวงทําให้เราตัวบวมด้วยอะค่ะครับครับตัวนี้ก็เลยไม่ไม่ชอบทานด้วยอะก็ไม่อยากทานอยากหายอะอยากหายถ้าอย่างนั้นผมเรียนถามอาจารย์พิเชษนิดหนึ่นงครับว่า สำหรับคนที่ต้องการทาพิสูจน์กับบิมของเราผลอย่างเร็วที่สุดมันจะสักประมาณเท่าไหร่เอาเอาทั่วทั่วไปนะจาแต่แล้วก็อย่างาช้าที่สุดเลยกว่าจะเห็นผลทั่วไปนะครับครับสำหรับภูมิแพ้ก่อนนะครับผมว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างมากสุดอย่างมากที่สุดนะครับหนึ่งสัปดาห์หนึ่งจะเริ่มรู้สึกด,ดีขึ้นนะครับการันตีนะครับว่าแต่แต่เร็วขึ้นก็คือวันรุ่งขึ้นเลยวันนี้ทานพรุ่งนี้พรุ่งนี้เห็นผลเลยครับ โอ้อันนี้คือคือคนมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ทดลองมาพิสูจน์มาทีนี้ในในความจริงตรงนั้นอ่ะเรามีอะไรพิสูจน์ไหมในเชิงวิทยาศาสตร์การทดสอบข้างหลังสุดของเรานะครับได้มีการให้ผู้บริโภคใช้แคปซูลออเปอเรชันบิม4แคปซูลต่อวันครับแล้วก็เจาะเลือดออกมาตรวจวันที่15นะครับเราก็พบว่า ในเลือดของคนกลุ่มนี้ม,มีการสร้าง th1 เพิ่มขึ้นนะจากการที่เราวัดเมื่อกี้มีคนถามว่ามีข้อมูลอย่างไรที่จะยืนยันตรงนั้นขอเถือกกาสนี้เล่าให้ฟังในคนอยู่ข้างหลังเพรนี่สงสัยจะเป็นนักวิทยศาศาสตร์รก็คือมีินเฟอรอนแกรมาเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือตัวที่เขาใช้รักษามะเร็งน,นะฮะแต่ในตัวของคนกลุ่มนี้ มีเพิ่มขึ้นสามเท่านะครับก็หมายความว่าความสามารถกระจัดสิ่งแบบปลอมเพิ่มขึ้นสามเท่าและนอ,อกจากนั้นมี uh, TNF alpha เพิ่มขึ้นอีกสองสามเท่าเช่นกัน TNF alpha เนี่ยเป็นตัวที่ไปสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อ,อเซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตายเป็นคําสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตายนะนี่คือพบเพิ่มขึ้นนะฮะในกลุ่มผู้บริโภคตรงนี้